ไม่เต้นกระโดงกระเดงอยู่นะครับ จะมันคือกันกับผู้ขายให้ <laughs> โอ้ยมันคือกันคักเว้ย เต้นของน้องกระแดงกระดองกระแดงจะถุงอะไรล่ะนี่ ถุงอะไรนะครับนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาพี่พ่อน้องนะครับ มาเลาะตลาดนะครับซึ่งเป็นตลาด อำเภอปะคาดนะครับจังหวัดหนองจังหวัดบึงกาฬท่านผู้ชมนะครับ เป็นตลาดนะครับ ทุกวัน อาจันทร์นะครับ ของอำเภอปะคาดจังหวัดบึงกาฬนะท่านผู้ชมนะครับมาเมื่อนี้พอเราตลาดทั้งกันนะครับผู้ชมนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ภาพพี่พ่อน้องนะครับ มาเลาะตลาดนะครับตลาดอำเภอปะคาดจังหวัดบึงกาฬครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ยเยอะๆคนเยอะๆพี่น้องนะครับ ตลาดนัดนะครับจุดผ่อนปลนไทยลาวนะครับอำเภอปะคาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
มาเอาเลยเด้อจ้านี่เห็ดฤดูกาลเห็ด
เฮ็ดนี่ยังครับเนี่ย
การเห็ด เห็ดเพิ่ง
เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิง ปลาอันนี้เพิงขมบ่ครับเนี่ย อ๋อเจ้าขายจะไรเห็ดขมเจ้าครับเนี่ย ฮะ โลละห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง นะครับมาจากฝั่งสปปลาวท่านผู้ชมนะครับ ที่อำเภอปะขาดจังหวัดหนองคายท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดไทยลาวนะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็ดโพหนูพี่น้องจานเท่าไรครับเนี่ย จานละสามบาท อ๋อเราก็ขายถือดีนะครับจานละสามบาทพี่น้องนะครับ เออ จะได้ซื้อซอยแล้วมันถือปานนี่ครับเนี่ย เออ นี่บักหอยเจ้าได้ถุงเท่าไหร่เนี่ย ถุงละร้อย อืมครับบักหอยเพิ่นมาเลยผักกันยา ผักกันยาพี่น้องนะครับ อืมอาหารปลานะครับ อาหารธรรมชาติ นะครับ พี่น้องครับมันมาจากฝั่งของปลาเล่านะครับผู้ชมนะครับ เกิดผลนะครับ ตามฤดูกาลพี่น้องนะครับ นะครับโอ้ยเยอะๆเลยพี่น้องนะครับ ตลาดนะครับ เยอะๆเลยนะครับ โอ้ยคนหลายเป็นนายพี่น้องไง จนหาทางสิลีสิลบกันครับว่ามีเลยครับ หลายคัก ขายดีคักดีเนี่ยพี่น้องไอ้จับน้ำกับว่าท่านจานเท่าไรล่ะปลากดเนี่ยนี่ ดูครับปลานะครับ พี่น้อง นะครับ จานเท่าไรเจ้าขายจานเท่าไรครับ
โลสองร้อยอันนี้โลละร้อย
อันนี้โลละร้อยจานละสองร้อยพี่น้องไข่มดแดงครับพี่นะครับ เยอะแยะเลยพี่น้อง
จังหวะ
ปลาด้วยครับ
นี่ปลาแง่งบ่เอาปลาเชียมบ่
อ่าปลาเสี่ยมไง ครับ
นี่ปลาหยัง
เขามีจักไว้หน่อย
อันนี้มันปลาอย่างมั้งนี่ครับเนี่ย
ปลาหยัง
ปลา ปลานั่นปลาดำแซ่บ
อืมปลาดำแต่ที่แม่นี่ดอกมันตัวดำครับ ไม่ใช่ปลาดำนะมันตัวดำฮะ อันนี้ไม่ได้อย่างในจักรจันทร์ โอ้ยมันมันจะกระจายตัวใหญ่ปะเนี่ยครับ
เยี่ยม
โอ้อาหารแปลกๆพี่น้องครับ พี่น้องครับนำมาขายจากฝั่งสปป.ลาวพี่น้องครับมีอาหารแปลกๆอาหารปลา นะครับเยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะครับ นี่ปลาก็มีปูก็มีนี่ครับนี่ ปลาปู โอ้คนหลายพี่น้องคนหลายหลายท่านผู้ชมนะครับ กบน้อยพี่น้องดู
ไปเลี้ยง
กูดา ซื้อไปเลี้ยงพอดีเลยเนี่ย ซื้อไปปล่อยซื้อไปปล่อยครับ พอดีเลยนี่ครับนี่ ตัวเท่าไรขายตัวเท่าไรไหมครับ เราคิดเป็นตัวมันบ่ โอ้ตัวอะไรล่ะ ตัวละสองบาทเนาะครับ มันตัวยันพอซื้อได้หรอครับ
ตัวละสองบาท
อ่าครับ
นี่เราก็เลี้ยงให้ใหญ่แล้ว
เลี้ยงไง
เอาไปอ่าเอาไปปล่อยแล้วครับนี่พอดีเลยครับนี่
ใหญ่
เห็ดระบาดเห็ดระบาดพี่น้อง เยอะแยะเลยครับตรงละร้อย มีหอดเห็ดเปิงขม เห็ดเปิงขมก็มีพี่น้อง ลวกปลานะ คั่วให้แล้วก็มีแพ้แล้วก็มีครับ มีแต่บักใจละเงืองละงางอยู่เนี่ยขายยังไงโลยังไงเนี่ย
นี่รถสองร้อยแปดสิบ
โลละสองร้อยแปดสิบบาทพี่น้องนะครับ เมาเบิดเท่าไรเนี่ยครับ
เอาเบิร์ดโอ้ย
เมาเบิดเท่าไม่ค่าแม่ครับ
โอ้ยสิบ่ได้แม่
บ่
มันยันยันเงินมันง่ายแม่ไป
เอาหยอกแม่ค้าประเด็นนะท่านผู้ชมนะครับแม่ค้านะครับแม่ค้าปากคาดนะครับ
เชื่อเขา
อำเภอ อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะท่านผู้ชมนะครับโอ้ยวายมามัดไงเถอะครับนี่ อ่าตัวมัดเท่าไรครับเนี่ย มัดละร้อยนะครับพี่น้อง
กิโลร้อยสาว
โอ้คุณอันนี้ไม่ยังนะครับนี่
อันนี้ก็น่อไว้เขา
เอาไว้ก็เป็นกันครับ โอ้ไว้ต้มแล้วบ่เขาจะได้เนี่ย
แมน
โอ้นั่นเพิ่นต้มแล้วครับ
ต้มแล้ว
อาหารปลาพี่น้องให้ครับของปลานะครับ ของโขกของปลาเฮานะครับอาหารตามธรรมชาติท่านผู้ชมนะครับโม่พี่น้องแมงจีปมนะครับกิโลนะครับกิโลใหญ่พี่น้องนะครับปลามีแต่ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมนะครับ ปลานะครับมีแต่ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่ๆโอ้ยปลานี่ไปได้กินนะครับนี่โลเท่าไหร่ครับนี่
แปดสิบบาทจ้ะ
โลละแปดสิบบาทเออพอซื้อได้แปดสิบบาทปลาเนื้ออ่อนนะครับนี่
จ้า
เอออันนี้พ่อเอิ้นปลายังครับนี่
นี่ปลาออด
ปลาออด ปลาอ่อนบ่มีบ่
ปลาออดบ่มีปลาออด
บ่มีแต่ปลาอ่อนมันบ่ครับมีแต่ปลาออด อ่าปลาออดพี่น้องปลาออดนะครับบ่อนปลาอ่อนนี่ปลาออดออดอ่อนมันนั่งวันนั้นนะ อ่าคันสิอ่อนนี่มาอ่อนแม่ค้านี่เด้อออดออดปลา มาแต่ทางไหนครับ
มันก็มันตอด
โยบ้านอยู่ แฟงยังก็เดิน
อยู่กันตอดหน่อยนี่แหม
โอ้ตัวน้อยโอ้ครับ อันนี้จีปม ขายจะไหนจีปมโจครับเนี่ย
ขีดละสามสิบห้าจ้า
ขีดละสามสิบห้าบาทพี่น้องนะครับ
กิโลกิโล
กิโลกิโลว่ามันจีปมกิโลนะครับ เลี้ยงเอาบ่ ครับนี่คิดเอ่อ กิโลจิ้งหรีดนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าเป็นเลี้ยงเอานะครับ อันนี้อย่างนี้อาหารของปลาแท้ตัวนี้หนู กระรอกปลาพี่หอดกระรอกขายพี่น้องพี่น้องนะครับ คนกระใหญ่กล้วยกระใหญ่ มีแต่แนวใหญ่ๆมักของใหญ่มาตั้งที่ โอ้ยพี่น้องปลากระใหญ่
น้อยก็มีใหญ่ก็มี
อ่าน้อยก็มีใหญ่ก็มีของเจ้านี่ครับมีทั้งน้อยทั้งใหญ่ ครับน้อยก็มีใหญ่ก็มี เอาปลานี่ปลาเนื้ออ่อนนี่ก็ไอเอาปลายังก็เพิ่น
พอพอ
ปลาออดนี่เนาะ อันปลาอ่อนมันมีบ่
บ่จ้า
มีแต่ปลาออดเนาะ อ๋อพี่น้องนี่ปลาออดพี่น้องปลาออดนะครับ เดี๋ยวเสียหลังเราเสียปลาออดมาขายแล้วว่ะ <laughs> ตอนนี้เอาออดมาก่อน <laughs> ตอนนี้ออดมาก่อนออดมาก่อนครับ โลเท่าไหร่ครับปลารส
กิโลละหกร้อยค่ะ
กิโลละหกร้อยบาทพี่น้องนะครับปลารสนะครับ ปลาแดดเดียวของเรานะครับนี่ อืมโลเท่าไหร่ครับนี่
โลละสี่ร้อยค่ะ
โลละสี่ร้อยขายเบิดนะครับบ่เบิดปลาไหลแดด <laughs> เอานะครับปูนะครับซื้อนะครับซื้อปูพระเทพนะครับเพิ่นว่า ตัวงามงามพี่น้องนะครับโอ้ใหญ่พร้อมนะครับ เอาปลาเอาปลากำลังกระโดดตามแม่ค้า นะครับ พูดอะโอ้บักใหญ่กับมีปลาเล่านะครับพี่น้อง โลเท่าไหร่ปลาคอนะครับนี่
สองร้อยจ้าปลาข้อใหญ่
โลละสองร้อยบาทปลาคอพี่น้องนะครับปลาปลาหน้าบ่
จ้าปลาทุกรอบเขาเนี่ย
โอ้ปลาถึกรอบปลาหน้าโลละสองร้อยครับ ครับแต่ปลาให้สิแพงกว่านี้หน่อยนึงอยู่ครับนี่ปลาหน้า เบิ่งปูพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่
ปลาอันนี้บ่มันบ่
ไอ้งามพี่น้องปูนะครับมีแต่ตัวใหญ่นะครับ ปูนะครับ
ที่มันชนขาว
ไปต้องไปเลี้ยงไว้ปูนี่ครับ
ปลาหน้า
ลูกออดพี่น้องเลย ลูกกบ เพิ่นเพาะมาเรียบร้อยซื้อไปปล่อยสาได้เลยครับนี่ ตัวซ้ำนี่ขายตัวเท่าไหร่ครับนี่ โอ้เพิ่นขายเป็นโลครับโลสามร้อยนะครับ อืมเป็นตัวแล้วก็มีครับ ครับ
ปลาสวย
อืมถุงเท่าไหร่ครับ
อันถุงน้อยหันสองถุงห้าสิบอันนี้ถุงละห้าสิบบาทจ้าปลาตะเพียน
อ๋ออันนี้สองถุงห้าสิบมันถุงละห้าสิบบาทนะครับ ปลา อันนี้คั่วมาเรียบร้อยแล้วครับนี่
มันเรียบร้อยจ้าพร้อมทอดเลย
คั่วมาเรียบร้อยแล้วครับอาเจ้าก็นั่งอยู่มอแท้
ครับนั่งหมด
เจ้าหาเจ้าเจ้าว่าเพื่อนๆไปงายแล้วบ่ได้เฮ็ดจังได
อ๋อเป็นหยังดอกจ้า
บ่ ว่าเป็นห่วงอะนะประเดี๋ยวพอลงทวนน้ำ โอ้น้ำแดงพี่น้องนะครับน้ำไหม้นะครับน้ำโค้งนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับไปจุดผ่อนปลนนะครับไทยลาวนะครับตลาดไทยลาวอำเภอปากคาดจังหวัดหนองคายท่านผู้ชมนะครับ นะครับโอ้จังหวัดบึงกาฬนะครับโทษที่นะครับ บึงกาฬนะครับท่านผู้ชมครับ แม่ค้าก็คือคักคือคักนะครับลูกค้าหลายๆนะครับจนไม่มีทางสิลบ กุ้งเต้นกุ้งฝอยเจ้าขายจังไหนอีแม่ ขีดละสามสิบบาทต้นละสามร้อยพี่น้องนะครับ กุ้งฝอยเล่านะครับ ขึ้นจากน้ำไม่ไหม้นะครับ กุ้ง ซื้อไปแก้วไปปน อันนี้ปลาลาด ปลาตองไก่พี่น้อง ขายโลในปลาตองไก่ครับ โลละร้อย เอาโลละร้อยของเรานะครับพอแพงนะครับปลาตองก็ซื้ออยู่พี่น้องนะครับซื้อไปลาบนะท่านผู้ชมนะครับ
เจ้าของมันเฮียเจ้าของมาอยู่
พุ่นกำลังไต่พุ่นเจ้าของงมอยู่พุ่น
โอ้อีกระปูมาแล้ว
พุ่นมาแล้วพุ่นเจ้าของเพิ่นนะครับนั่น มาแล้วหัน
ว่าสิจับมันลงนี่
<laughs>
อันนี้เครื่องโล
เห็ดเพาะเห็ดเพาะนะครับพี่น้องนะครับ โลเท่าไรนี่ครับนี่
เอาให้แน่จ้าโล จ้า
ครึ่งโลเก้าสิบบาทเท่ากับโลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง เพิงพี่น้องมิมนะครับ ลองดูนะครับ มิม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  นะครับ โอ้เป็นหนูเนี่ยมาตัวใหญ่ครับนี่หนู โอ้หนูเป็นน้องบางหนูครับ ขายตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย ตัวละสองร้อย หนูพี่น้องตัวใหญ่ๆครับ ครับ ตัวใหญ่เท่านั้นแหละครับหนูพี่น้องนะครับ ขายดีกลับบ้านครับ แม่ค้าจะกลับบ้านปลาละตลาดจะสิไหวละพี่น้องไอ้ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงนะครับ กระทงเท่าไรไข่มดแดงเจ้านี่ ห้าสิบบาทพี่น้องนะครับ ไข่ฝากมันตัวนี้ นะครับ ไข่มดแดงพี่น้องนะครับ ไอ้ยังมาขายไหมเท่า ผัก ผักแวน ผักแวน อันนี้ หน่อไม้มีน้ำมาพร้อม หน่อไม้ไผ่เลี้ยงมีน้ำมาพร้อมยังจะพอแถมหมอ <laughs> ยังจะมาทันแถมหมอ <laughs> อ่านี่คุณย่าเนี่ยได้หยังมา บักพริก บักเผ็ด ซีมมันจะเกินคอยซื้อ ถ้าบ่เผ็ดจะเอา ให้แม่ค้าซีมให้ ให้แม่ค้าซีมให้ <laughs> ไม่เต้นกระโดงกระเดงอยู่นะครับ จะมันคือกันกับผู้ขายให้ <laughs> โอ้ยจะมันคือกันคักเว้ย เต้นของน้องกระแดงกระดองกระแดงจะถุงอะไรแล้วนี่ ถุงเท่าไหร่แล้วครับนี่
จ้าห้าสิบบาทจ้า
ถุงละห้าสิบบาท
อันนี้จับเลือกคือมันจะได้เนาะ
เดี๋ยวไปแกงใส่หยังระบาดที่นี่เราไม่สมบ่ เขียดพี่น้องนะครับถุงละห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมนะครับนะครับ ตลาดปากคาดนะครับ เออยังแต่เพิ่นพระท่านน้องมันสมมาแถมนะครับ <laughs> ยังแต่พระท่านน้องมันสมมาแถมนะครับเขียดกับผู้ขายมันคือกันให้ <laughs> โอ้ยเจ้าเลือกขายของคือกันคักบ่เว้ย แล้วมันคือกันคักให้คุณยายได้หยังมาขายนี่ โอ้ยบักเขือจานเท่าไรบักเขือคืน เนาะ อ่าคุณยายเรามาขายพี่น้องนะครับ พืชผลนะครับตามบ้านเขาเก็บนะครับ นะครับเก็บมานะครับ นะครับปลอดสารพิษนะครับผักพวกนี้นะครับปลอดสารพิษนะครับผู้ชมนะครับ คุณยายเรามาขายนะเก็บเก็บมานะครับตามหัวตามสวนนะครับครับตามมีตามเกิดพี่น้องนะครับเก็บมานะครับตามหัวตามสวนอันนี้ไม่ยังครับนี่
หัวปู
หมวกกบขายจังไหนล่ะนะลูกออดนะ
กองละห้าสิบบาทจ้า
กองละห้าสิบบาทพี่น้อง ยังแต่เราพระท่านเอาน้ำมันสมมาแถม <laughs> ที่หลังเราเสียน้ำมันสมมาแถม <laughs> เอาครับผู้สูงอายุและท่านผู้ชมนะครับคนมาว่างขายของเก็บมาตามบ้านนอกบ้านหน้าเฮานะครับของปลอดสารพิษนะครับ อาซอยเหลือผู้สูงอายุและท่านผู้ชมนะครับ นะครับอ่าเมื่อนี้ผมพาพี่พ่อน้องนะครับมาลองมาเที่ยวมาชมนะครับตลาดปากคาด อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้กระเจี๊ยด
อยากไข่มดแดง
เขียดไข่มดแดงนะครับ โอ้ยบางโนเต้นกระลองกระแลงกระลอง ผู้ใดไป ผู้ใดผู้ใดไปจับให้ล่ะผู้ใด
ใหญ่นะคะจับเอง
โอ้ยมันจะเก่งปานนั้นแท้จ้างว่าแท้ ตัวสิได้มาบ่ธรรมดาได้เขียดครับนี่ เอ่อ ครับตัวสิได้มาบ่ธรรมดาได้ครับนี่ ครับนี่เขียดตัวผลิตจับมาขายได้พี่น้องเอ้ย เอาขายดีขายดีแล้วยายเด้อ อายุมันควรเยื่นความเจ็บจะได้ความไข่ยายมีครับ เอาผักพืชผลธรรมชาติพี่น้องนะครับผักนะครับ พืชผลธรรมชาติพี่น้องนะครับ
เพราะว่ามันเข้ามาแต่กูเป็นอาชีพ
อ่านี่อันนี้ดีซื้อเรากินได้เลยเนี่ยเขาห่วงงอกหัวแงกเนี่ย ซื้อเรากินได้เลย พืชผลธรรมชาตินะครับเอาไข่มดแดง ไข่มดแดงกระตาอะไรไข่มดแดงเข้าเนี่ย <laughs> ห้าสิบบาท โอ้ยห้าสิบบาทไข่ฝากมันตัวนี้
ไข่ผักไข่
คือบ่เอาไข่ใหญ่ๆมันมาขายเนี่ย
เบิดแล้ว
มันเบิดแล้ว เหลือจะขายดีหลายจนเบิด
เขียด
อันนี้มันเขียดพี่น้อง เอาเขียด เขียดโม่
เขียนเลี้ยงตัวนี้
เขียดเลี้ยงบ่ อืมเขียดโม่เขียดค้าคำ โอ้ยครับเขียดอีเหลืองก็มีนะครับ นะครับมีแต่พืชผลธรรมชาติไปทุยเตอร์นะครับ นะครับ บางรักนะครับเก็บมาจากสวนนะครับตามธรรมชาติธรรมชาติแล้วนะครับผู้ชมนะครับ เก็บมานะครับพี่น้องเขาเก็บมาจากบ้านนะครับ เห็ดขมพี่น้อง อ่าเห็ดขมอ่าผมไม่เคยกินผมกินบ่เป็นครับเห็ดขม <laughs> โอ้มันมันบ่ขมบ่ สร้างว่าแท้ โอ้ยมึงดูพี่น้องนะครับ อันนี้เปิดผลธรรมชาตินะครับตามท้องให้ท้องห้าหน้าเฮานะครับเพิ่นเก็บมานะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ครับนี่ อันนี้แม่นยังนี่ สาเก โอ้สาเกนะครับมันเชื่อมมาแล้วนะครับพี่น้อง บ้านเขาก็ยังมีสาเกขายอยู่ครับ ครับ เอา ขามนี่ไม่ต้องกินน้อยเนาะต้นไปปลูกแล้วนั่น อ่ามันจะกินโอ้ต้นโอ้เบี้ยต้นแค่พี่น้อง ผักแค่ผักแค่นะครับ โอ้ยใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับพี่น้องเขาเก็บมาขายนะครับตรงตรงไรตรงหน้าพี่น้องนะครับผู้ชมนะครับเอาปลา ปลาปลา คั่วให้แล้วก็มีแพร่ให้แล้วก็มี ครับบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือจ้าเกียไรแมงวัน <laughs> ไล่แมงวัน บ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือเลยพี่น้องนะครับ อันนี้แม่นอีหยัง ไม่หยังนี่ ฮะ
ต้มบวช
ต้มบอน สมสมบอนเอาสัมปทานว่า <laughs> โอ้สมบอน สมบอนพี่น้องนะครับใครไม่เคยกินลองมาเด้อนี่ นี่
แก้ว
อ่าใครไม่เคยกินลองมันลองมันนะครับโอ้ยปลาตัวใหญ่ขนาดนี้ไหม โอ้ตัวใหญ่แพ้แล้วเรียบร้อยแล้วปลาเนี่ยครับปลาคอนี่ บักใหญ่เลยครับ
เอาให้เอาคนไล่
อ่าเพิ่นแพ้มาเรียบร้อยผลมึงอีนางมันบ่ได้เศร้าตีนเสมอเลยนะครับไล่แมงวันดูเป็นตะนาย โอ้ วันขายดีขายดีแม่นตัวไปเศร้าตีนเมื่อไล่วันตัวนี้ <laughs> ปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเจ้าขายโลเท่าไหร่นี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทพี่น้องนะครับก็แพ้มาแล้วเรียบร้อยนะครับปลาคอใหญ่นะครับตัวบักใหญ่เลยนะครับ เนี่ยคุณยายได้ยังมาขายน้ำมูนี่
นี่แล้ว
โอ้นะครับนี่บลอดปอดแปด ของกินก็น้ำมันเก็บมาจากบ้านจากซองครับพี่น้องนะครับ
บาท
เก็บมาจากบ้าน อ่ะปลาล่าพี่น้องปลาข้างโดนนะครับ ปลาข้างโดน ก็จะว่าปลาข้างโดนครั้งในเป็นปีนะส่วนจะขายได้นะครับ
ก้อนปลาขางปลาแช่โดน
เออปลาแช่โดนปลาข้างโดนพี่น้องนะครับ
ปลาขางโดนต้องปลาเป็น
<laughs> ครับปลาล่านะครับพี่น้องนะครับ เอาไปใส่ตำมะฮุงนะครับต้มตำตำมะฮุง ครับ หน่อไม้ต้มแล้วนะครับปลาบักขามพันธุ์ยังมันหน่วยใหญ่ตัวนี้ โอ้บักขามพันธุ์เกษตรพี่น้องเนาะ โอ้ยปลาเสี่ยมนะครับปลาเสี่ยมปลาย่อนนี่ ปลาย่อนพี่น้องนะครับ ปลาย่อนปลาย่อนนะครับ ยายนี่เรามานั่งเฝ้าบักแตง จะมานั่งขายมานั่งเฝ้า
บ่มีผู้ซื้อมาซื้อซอยเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้
<laughs> มานั่งขายมานั่งเฝ้าเนี่ย
ต้องเผาต้องขาย้
โอ ยเรานั่งขายมานั่งเฝ้าพี่น้องไอ้รสชาติเรา เอาครับอ่าบักม่วงบ้านเฮาก็มีนี่ครับเนี่ย ม่วงก็มีนะครับ
มีคนขาย
เออครับ มีแต่บักม่วง ครับ นี่ นะครับคา คาปอกแล้วหน่อไม้ต้มแล้วผักสมกระเฮ็ดไอ้หน่อไม้สมกระเฮ็ดแล้ว นะครับ มัดเท่าไหร่คาเจ้าคุณยาย
บาทจ้า
มัดละสิบบาทเอาก็สื่อของเราได้พี่น้อง
ซื้อซอยไง
เออมัดละสิบบาท
ของปลาเนี่ยนี่ของปลา
เออก็ของปลานะครับ
จ้าบ่แม่นของ
อ่า อ่าของพวกนี้มันอยู่ในป่าครับนี่ไปอยู่ในห้องนอนมาได้ก็อยู่ในป่า
อันนี้ข้าวต้มใส่กล้วยใส่
เออนี่ข้าวต้มไส้กล้วยนะครับ
ปลาร้าสับปลาน้ำโขงปลาร้า
ปลาล่าซับปลาน้ำโขงนะครับ
อันนี้ปลาสดปลาน้ำโขงนะคะ
อื มอันนี้ปลาย้อนหรือปลายังนี่
ยำก็ได้
ปลายังนี่
อันนี้เขาเรียกปลาเปาะหรือว่าปลาออดก็ได้
ปลาออด
ปลาเปาะปลาออด
ปลาเปาะปลาออด
จ้าไปต้มยำ
อันผมอยากได้ปลาอ้อนนะบ่มีป่ะ
ปลาออด
อ่ามีแต่ปลาออดป่ะ
นี่ปลาออด
เออมีออด
อ้อนนะไม่มี
มีออดต้องมีออดน้ำแหน่ทีละ นะครับนี่ตลาดปากคาดนะครับอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬพี่น้องนะครับ อ่าพ่อค้าแม่ค้านะครับบ้านนอกเข้านะครับเก็บของพืชผลทางการเกษตรบ้างนะครับพืชผลตามธรรมชาติบ้างนะครับจะมาว่างขายจำหน่ายพี่น้องตามมีตามเกิดพี่น้องนะครับ นะครับ นี่เป็นสารที่ไอ้ผักที่ปลอดสารพิษนะครับที่เก็บมาจากบ้านท้องไร่ท้องหน้าบ้านเฮาพี่น้องนะครับปาดบักม่วงพันธุ์หยังมันหน่วยใหญ่แค่นี้ไหม โคตรโพ่แท้ โทษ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  บักม่วงเสมือนโคตรโพ่เลย คนย่ายเอาบักม่วงมาขายป่ะเนี่ย บักม่วงพันธุ์หยังมันหน่วยใหญ่ปานบักฮุงแท้ โคตรโพ่แท้ โอ้ยวานตะบักฮุงอร่อยพี่น้องไอ้ เบิ่งดู นะครับ
วางได้ไงหลุดเอาหลุดล่ะ
เนาะบักม่วงเนี่ยว่าโพดโพ่วานบักฮุง โพดโพ่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ยพี่น้องมึงดูครับ นะครับ พืชผลตามธรรมชาตินะครับตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องเก็บมาว่างขายพี่น้องนะครับเยอะๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะๆเลยครับ เยอะๆเลยนะครับ แต่พี่น้องตัวเท่าไรเนี่ยครับ
แปดสิบบาท
ตัวละแปดสิบบาทกาแตนะครับ นะครับกาแตนะครับของปลาพี่น้องนะครับหากินยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ หากินยากนะครับ กระแตนะครับ ของปลาของโขกของปลาหากินยากพี่น้องนะครับ กระแตนะครับ เห็ดฟางพี่น้อง นะครับเป็นไข่เป็นไข่ถุงเท่าไหร่ ถุงละห้าสิบบาทพี่น้องนะครับ ก็เก็บไม่ไม่อยู่นี่นะครับใส่ถุงไว้ เห็ดฟางพี่น้องนะครับ ไม่ไม่นะครับ อยู่บ้านไหนไหมคะ
อยู่นี่ล่ะจ้ะอยู่ใกล้ๆนี่
อยู่ใกล้ๆนี่เนาะเออใครอยู่อยู่ใกล้ได้ย่างใกล้นะครับ มันอยู่ใกล้อยู่ใกล้ เนื้อแดดเดียวท่านผู้ชมนะครับ นะครับ
ราคาร้อนๆเลยค่ะ
เนื้อแดดเดียว
ไส้หวานไส้เค็มครับเป็นแพ็คแพ็คละร้อยค่ะเวฟอุ่นได้
ดักแด้ดักแด้พี่น้องนะครับ ตรวจจุ่มปุ้มนะครับ อึ่งโลละสามร้อยท่านผู้ชมนะครับสามร้อยสามร้อยนะครับอึ่งนะครับอึ่งเผาโอ้ยเยอะแยะเลยพี่น้องนะครับอึ่งนะครับ เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับอึ่งอึ่งเผาโลละสามร้อยนะครับฮะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท อ่าหลายๆเยอะพี่น้องอันนี้เห็ดยังครับนี่
เห็ดเพิงหวานจ้า
เห็ดเพิง
เห็ดเพิงหวานถุงละร้อย
เห็ดเพิงหวาน โอ้พี่น้องนี่เห็ดเพิงหวานพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องเอาน้ำมาจากฟังผลตบพอเล่านะครับพี่น้องนะครับเห็ดเพิงหวาน อันนี้ปูยังนี่
ปูนาจ้า
เออปูหน้าเนาะว่ามันปูหวานนะครับปูหน้า อ๋อเราขายใกล้สิบแล้วครับนี่ของเรานะครับ อ่าตลาดมื้อนี้ก็สายพอสมควรแล้วนะครับ ครับ ไข่มดแดงเน่านะครับไข่ฝากนะครับจานละห้าสิบบาทพี่น้องนะครับ ครับนี่ไข่ตรงของเจ้านี่ไข่ตรงย่างๆอยู่ครับนี่ ไข่ตรงมันยังครับ ครับโอ้ยอะไรพี่น้องนะครับอาภากีตูเราเห็นว่าเป็นวัดมัดขายนะครับ ครับ ครับพืชผลทางการเกษตรนะครับเก็บมาจาก บ้านเฮานะครับ ไข่มดแดงพี่น้องนะครับ
จานละเก้าบาท
จานละเศร้าบาทพี่น้องซิมมันจะขึ้นก็ได้
ซีมฟรีรถ
เนาะซิมฟรีแล้วเนาะ ให้แม่ค้าซิมให้เบิ่งก็ได้ อันนี้แม่นางนี่จานเท่าใดนี่ จานละเศร้าบาทพี่น้องเราขายบ่แพงเลยครับ
หาบุกิน
อ่าจานบ่แพงนะครับเราขายเศร้าบาทเศร้าบาทนะครับเอามะเขือเราก็เศร้าบาทแม่นบ่ เออมะเขือเราก็เศร้าบาทพี่น้อง อืม นะครับ จานละเศร้าบาทเศร้าบาทพี่น้องนะครับ เห็ดเห็ดเจอเห็ดเห็ดเจอหอยครับ เห็ดเจอหอยมีแต่เห็ดไม่ต้องหอยแม่นบ่ แม่ค้ามาแต่ไส มาจากฝั่งลาวอยู่แฝงยังก็พอเดินน่ะ แฝงยังก่อน โอ้ยเจ้าบ่บ่จักแฝงเจ้าของอยู่มันก็สิแม่นบ่ล่ะ <laughs> เอาเห็ดเพาะแล้วนะครับเจ้าขายโลเท่าไหร่เห็ดเพาะครับ
โลละร้อย
ฮะ โอ้ย <laughs> เอาเห็ดเพาะครับร้อยเศร้าสารวานะครับ อ่า
ร้อยเก้า
อ่าเอาเราว่าร้อยเศร้านะครับเมื่อกี้นะครับเอาร้อยเศร้าพอซื้อของเราจะไปเห็ดเพาะนะครับอันนี้เห็ดเพาะหนังเพาะไฟ โอ้ แม่นมันเห็ดเพาะไฟเออครับแม่นนั่นแหละครับอืม
ไฟ
เห็ดเพาะไฟนะครับ
โลโลเท่าใดนั่น
ร้อยเศร้าบาทตันละวานะครับ
ไฟไฟ
อ่าเห็ดเพาะไฟนี่เห็ดเพาะหนังครับนี่ นี่เห็ดเพาะหนังนะครับ ปลาพี่น้องนะครับ ปลาหนอนพี่น้องนะครับ ครับไปได้ซื้อนะครับปลานี่นะครับ อืม ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาหยังกับพี่น้อง แม่ค่ะ ปลาเสี่ยมคือปลาหยังนี่ ปลาย่อนโอ้ปลาย่อนพี่น้อง ปลานางพี่น้องปลานาง ปลานางปลานางพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ ครับ
โอ้
ปลานางนะครับพี่น้อง
สามร้อยห้าสิบ
อันนั้นหอยหอยหน้า เห็ดเจอเห็ดพี่น้องได้เห็ดเพาะ เห็ดเพาะเห็ดเพาะโลละสองร้อยโลละร้อย โอ้ยขายดีขายดีแล้วจะน้อยเดียวแล้วครับสิบวัดนี่นะครับขายดีครับเขียด แห้งแมงแข้งคอพี่น้อง เขียดแห้งแมงแข้งคอ ครับ เห็ดก็มี มีหอดเห็ดละโงก เห็ดขมเห็ดละโงกเห็ดเพาะพี่น้องนะครับ โอ้ยคักนะครับ อ่า แม่ค้าหอมจะไหว้แล้วพี่น้องมันสายมาแล้วนะครับ เอ่อเจ้าขายเท่าไหร่พอฝ่ายเจ้านะ ร้อยหนึ่งพี่น้องนะครับ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ นะครับ ครับ
อันเฮ็ดเพิ่งเข้าจังได
เห็ด เห็ดเพิงเขา ครับ พี่น้องครับนำมาจากฟังขอพอเล่าพี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ถุงละสองร้อยห้าสิบแม่
อืมครับ
อันนี้ถุงละห้าสิบค่ะ เฮ็ดห่านเฮ็ดหน้าเศร้านี่แม่แม่
มีหอด มีหอดบักหอยขาย มีหอดหอย เห็ดเพาะพี่น้องหลายหลายนะครับ อ่าช่วงนี้เห็ดเพาะรู้สึกเห็ดเพาะจะหลายทุกตลาดนะครับท่านผู้ชมนะครับเห็ดเพาะนะครับท่านผู้ชมครับ ทุกตลาดนะครับนะครับเห็ดเพาะเนี่ยจะมีทุกตลาดแล้วนะครับหลายนะครับช่วงนี้นะครับเห็ดเพาะออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับขอขอบคุณทุกทุกท่านได้ท่านรับชมช่องดำรงค์ ชาแนล เก้าสิบแปดนะครับวันนี้พาพี่พ่อน้องมาเลาะมาเที่ยวนะครับตลาดนัดนะครับจุดผ่อนปรนนะครับอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับท่านผู้ชมครับ นะครับขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะครับซอยกดไลค์ซอยกดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อึ่งโลละสามร้อยท่านผู้ชมนะครับสามร้อยสามร้อยนะครับอึ่งนะครับอึ่งเข้าโอ้ยเยอะแยะอะไรพี่น้องนะครับอึ่งนะครับ เยอะแยะอะไรพี่น้องนะครับอึ่งอึ่งเข้าโลละสามร้อยนะครับ